สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุทาหรณ์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังไลฟ์สดเปิดใจติดพนันหนัก 3 เดือนเสีย 25 ล้าน เมื่อวันที่ 12 เมษายนเส้นด้ายอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของช่อง YouTube สอดอStyleได้ไลฟ์สดผ่านทาง TikTok บอกเล่าประสบการณ์เสียพนัน 25 ล้านบาทภายในเวลา 3 เดือนครึ่งพร้อมเตือนแฟนๆอย่าเข้าวงการนี้เด็ดขาดโดยเจ้าตัวเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เกิดในเดือนมกราคมซึ่งตอนนี้เสียไป 25 ล้านมันโหดร้ายมากตอนนี้ได้สัญญากับหลวงปู่พระอาจารย์ว่าถ้ากลับมาทำมาหากินได้เหมือนเดิมก็จะเลิกเล่นรอบนี้น่าจะเลิกเล่นจริงๆเอาเงินไปซื้อกระเป๋านาฬิกาดีกว่าตอนเสียไปก็คิดว่าทำอย่างนั้นดีอยู่แล้วแต่ตอนที่มันเล่นไม่ได้คิดหรอก 300,000 โยนลงไปหายวับ3ตาก็ 900,000 แล้วเล่นพนันบอลก็หมดไปเป็นล้านเวลามีการยิงประตูก็รู้สึกว่าโดนเงินไม่มีค่าเลยยิ่งเสียก็หาอะไรเล่นพนันบางอันก็ได้เลยไวมากผ่านมาหมดแล้วต้นถือว่าเป็นลูกค้าชั้นดีของเว็บพนันเลยแฟนก็ห้ามจนไม่รู้จะห้ามอย่างไรแล้วห้ามจนท้อเหลือทางสุดท้ายแล้วคืออยู่ด้วยไม่ได้แล้วเพราะเป็นผีพนันซึ่งคลิปนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเธอเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ